พร้อมยัง พร้อมแล้วนั่งตัวตรง เนื่องจากว่าเรา ยังไม่เคยเจอกันเนาะครูฝนก็ยังไม่เคยสอนป สองทับห้าเลยนะคะเราต้องมาทำความตกลงกันก่อน นะคะ ใครพร้อมที่จะเรียนแล้วนั่งตัวตรง เราจะเริ่มเรียนแล้วนะ อ่า เนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะก็คือสมาชิกในบ้าน นะคะนักเรียนอยู่ที่บ้านนะคะตอนนี้ทุกคนครูฝนเชื่อนะคะว่าอยู่ที่บ้านนักเรียนต้องรู้นะคะว่าสมาชิกในบ้านของเราเนี่ยมีใครบ้างนะคะสมาชิกในบ้านของเราก็มีใครบ้างคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณน้า คุณอานะคะตามรูปภาพที่ครูฝนให้ดูเลยนะคะทีเนี้ย ครูฝนเนี่ยอยากรู้ว่าที่บ้านของเด็กๆคนเนี่ยในสมาชิกของนักเรียนเนี่ยมีใครบ้าง นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะคะเดี๋ยวครูฝนจะสุ่มถามนะคะ คำถามมีอยู่ว่า สมาชิกในบ้านของนักเรียนมีใครบ้าง น้องบาลีน้องบาลีคะ เปิดไมค์ตอบคุณครูฝนเลยค่ะ มีใครบ้างคะสมาชิกในบ้านของหนู
คุณพ่อคุณแม่ พี่ค่ะ แล้วก็หนูค่ะ
โอเคค่ะเยี่ยมมากปิดไมค์ได้เลยค่ะ น้องเซย่า ที่บ้านของเซย่าสมาชิกในบ้านมีใครบ้างคะ
มีพ่อมีแม่ มีน้อง มีหนู แล้วก็คุณ คุณยายค่ะ
โอเคเยี่ยมมากเลยค่ะ ขออีกคนหนึ่งอ๋อน้องเอฟฟิล สมาชิกที่บ้านของหนูมีใครบ้างคะ
หนูมีพ่อมีแม่มีพี่แล้วก็มีหนูค่ะ
อ่ามีพ่อมีแม่มีพี่แล้วก็มีหนูนะคะน้องน้ำตาล สมาชิกในบ้านของน้ำตาลมีใครบ้างคะน้ำตาลสอง
คุณพ่อ คุณแม่ คุณย่า หนู น้อง
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขออีกคนนึงน้องอเล็ก ที่บ้านมีใครบ้างคะสมาชิกในบ้านอเล็ก อ่ะตอบเลยลูกเปิดไมค์แล้วตอบเลยมีใครบ้างคะ
พ่อ มีแม่ มีหนูค่ะ
โอเคเยี่ยมมากเลยนะคะเดี๋ยวครูฝนขอผู้ชายบ้างเนาะสมาชิกในบ้านนะคะน้องพอส พ่อตอบคุณครูฝนหน่อยลูก สมาชิกในบ้านของหนูมีใครบ้างคะ
มีพ่อมีแม่มีผมแล้วก็มีย่าครับ
โอเคค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะน้องคุณ สมาชิกที่บ้านของน้องคุณมีใครบ้างครับ
มีพ่อมีแม่มีผมครับ
โอเคงั้นขออีกคนนึงนะ ขอผู้ชายอีกคนนึง น้องออกัส ที่บ้านของน้องออกัสมีสมาชิกในบ้านมีใครบ้างคะ
คุณพ่อคุณแม่ คุณน้าแล้วก็คุณตาและคุณยายครับ
ค่ะโอเคนะคะขอบคุณมากนะคะก็ยังมีอีกเด็กๆหลายคนนะคะที่ยังไม่ได้ตอบนะคะแต่ครูฝนเชื่อนะคะว่าเด็กๆต้องรู้ทุกคนนะคะแล้วก็สามารถที่จะตอบคำถามคุณครูฝนได้นะคะก็ง่ายๆเลยสมาชิกในบ้านของเรานะคะก็มีใครบ้างที่อยู่กับเราส่วนมากพื้นฐานหลักก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย แล้วก็ตัวเราเองนะคะเด็กๆปิดไมค์นะคะ เดี๋ยวคุณครูฝนมีคำถามเยอะเลยแล้วเดี๋ยวครูฝนจะเรียกชื่ออีกนะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะว่าสมาชิกในบ้านของเราแต่ละคนเนี่ย ล้วนมีหน้าที่ ที่จะต้องทำนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าคุณพ่อทำหน้าที่อะไรคุณตาคุณยายทำหน้าที่อะไรและที่สำคัญนะคะนักเรียน ทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละคนในครอบครัวของเราแต่ละคนในสมาชิกของเราเนี่ย มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง นั่งตัวตรงค่ะ เด็กฟังคลิปวิดีโอที่คุณครูฝนเอาให้ดูนะคะเดี๋ยวจะมีคำถามแล้วก็จะมีเกมให้เล่นด้วยนะคะ
เอาละครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้าน บ้านเป็นสถานที่พักอาศัยที่มีสมาชิกในบ้านอาศัยอยู่ เพื่อนอนหลับพักผ่อนและทำกิจกรรมต่างๆ แต่ละครอบครัวก็จะมีจำนวนสมาชิกแตกต่างกันออกไปครับ ครอบครัวขนาดใหญ่ก็จะมีสมาชิกหลายคน ครอบครัวขนาดเล็กก็จะมีสมาชิกน้อยกว่า เด็กๆลองนับดูสิครับ ว่าที่บ้านของตนเองนั้นมีสมาชิกในครอบครัวทั้งหมดกี่คน เรามาดูความหมายของคำว่าบทบาทและหน้าที่พร้อมๆกันเลยนะครับ บทบาทหมายถึงการทำหน้าที่ที่กำหนดไว้ หน้าที่หมายถึงสิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ ถ้าสมาชิกทุกคนในบ้านทำตามบทบาทและหน้าที่ของตนเอง จะทำให้บ้านน่าอยู่ และสมาชิกในบ้านก็จะมีความสุขครับ ตัวอย่างบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้าน คุณพ่อมีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูกและดูแลทุกคนในบ้าน ทำงานหารายได้ ซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ ทำสวน ตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้ ล้างรถยนต์ เป็นต้น คุณแม่มีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูกและดูแลทุกคนในบ้าน ทำงานหารายได้ ประกอบอาหาร ซ่อมแซมเสื้อผ้า หน้าที่ของลูก พี่ชาย พี่สาว ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และคุณครู ซักผ้า รีดผ้า ถูบ้าน ทิ้งขยะ เช็ดกระจก กรอกน้ำ จัดโต๊ะอาหาร หรือช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน ส่วนหน้าที่ของเรานั้น มีหน้าที่ในการตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่และคุณครู ช่วยเหลือตนเองในการอาบน้ำแต่งตัว ใช้ช้อนส้อมและแก้วน้ำในการรับประทานอาหาร จัดเก็บของเล่นของใช้และอุปกรณ์การเรียนให้เป็นระเบียบ กวาดบ้าน ล้างจาน ล้างแก้วน้ำครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ตอนนี้เราพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านเรานั้นมีอะไรบ้าง หากใครยังไม่เข้าใจ คุณนกมีวิดีโอสื่อการสอนเกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว ให้นักเรียนได้ชมกันอีกครั้ง เพื่อให้เรามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมวิดีโอกันเลยครับ
วันนี้วันเสาร์แต่พลอยก็ตื่นแต่เช้า ล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ลงมากินข้าวกับครอบครัว และเมื่อรับประทานข้าวเสร็จแล้ว
พ่อคะ วันนี้พ่อพาพลอยไปเที่ยวนะ นะ นะคะ
ไม่ได้หรอกลูก วันนี้พ่อยุ่งมากเลย
อ้าว ทำไมล่ะคะ หนูอุตส่าห์เป็นเด็กดีตื่นตั้งแต่เช้า
แต่พ่อต้องไปดูแลต้นไม้ในสวนแล้วก็สัตว์ในคอกของเรานี่ลูก
ตั้งใจฟังนะ
พ่อก็หยุดสักวันหนึ่งไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้หรอกลูก ถ้าหยุดเราก็ไม่มีรายได้นะ
มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่จ้า ก็พ่อมีหน้าที่ทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงดูทุกคนในครอบครัวของเรานะ
ก็ได้ค่ะคุณพ่อ หนูเข้าใจค่ะ
พ่อของพลอยทำอาชีพเกษตรกรรม ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว และครอบครัวของน้องๆ ทำอาชีพอะไรกันบ้างครับ แบบนี้แล้วเพื่อนๆ คงได้ทราบแล้วนะครับ ว่าทำไมพ่อถึงได้ทำงานหนักทุกวัน เพราะว่าพ่อของเรามีหน้าที่สำคัญคือทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวนั่นเองครับ
นะคะ ก็คือสรุปนะคะ วันนี้ที่เราเรียนกันนะคะ ก็คือสมาชิก ในบ้านนะคะ นักเรียนรู้นะคะว่าสมาชิกในบ้านของเรามีใคร แล้วก็สมาชิกในบ้านของเราเนี่ยมีจำนวนกี่คนนะคะ แล้วก็สมาชิกในบ้านของเราแต่ละคนเนี่ยล้วนมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะ ยกข้ามเนี้ยครูฝนฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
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 ครับ ครับ
อาจารย์